เฮ้ยโยสวัสดีครับผม ก็ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากหายไปพักหนึ่งนะ พอดีผมติดงานนะครับ จะมาอัปเดตตลาดกันสักนิดหนึ่งเนาะว่า ที่ผมคาดการไว้มันมีจุดที่ผิด หรือว่ายังไงนะครับ มาวิเคราะห์กันต่อเนาะเล่นไปตามหน้ากราฟที่เราเห็นกันในทุกๆวันนะครับ โอเค มาดูตัวของ DXY กันก่อนดีกว่า DXY ที่ผมบอกผมมองว่ามันน่าจะขึ้นไป สักรอบหนึ่งถูกไหมไม่ขึ้นนะผมเลือกที่จะทำชุดพักฐานโดย ตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเริ่มมีการเบรกโครงสร้างเกิดขึ้นแล้วนะครับมีคลิป TikTok ไม่ต้องห่วงนะครับ เริ่มมีการเบรกโครงสร้างเกิดขึ้นแล้วจากเส้นนี้นะครับ ซึ่งสิ่งสำคัญก็คือว่าถ้ามันหลุดชุดนี้ลงไปนะครับ หรือว่า ถ้ามันหลุดชุดนี้ลงไปแบบปิดแท่งใต้ชุดนี้นะครับ เปิดมาวันจันทร์เนี้ย แล้ววันจันทร์ปิดแท่งอีกทีหนึ่งเนี่ย ปิดใต้แท่งชุดนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นการ confirm เพื่อลงต่อเนาะเพราะว่า ตอนนี้มันเป็นทำทรงขาขึ้นถูกปะเนี่ยยก high ยก low ยก high ยก low ตลอดถูกปะ ทีนี้ถ้ามันเกิด ปุ๊บแล้วมันหลุดลงมาเนี่ย นะผมแล้วไม่ทำ high ต่อ get ปะไม่ทำ high higher high สูงขึ้นนะครับ ก็น่าเป็นการ confirm เพื่อลงต่อนะครับ อาจจะพักค่อนข้างลึก ผมมองว่าแถว103นะครับ ผมมองไว้เหมือนยังเหมือนเดิมนะ จุดที่ผมจะรับ ว่ามันน่าจะลงมา ดังนั้นเนี่ยตลาดคริปโตน่าจะยิ้มได้อีกพักหนึ่งเลยนะ ถ้ามันออกหน้านี้นะครับ ดู one week ก็อย่างที่เห็น ว่า เนี่ยแท่งนี้ reject ลงมาแล้ว อันนี้ reject กลับขึ้นไปน่าสนใจที่ว่าแท่งนี้ปิดออกมาเป็นแท่งแดงนะครับ ปกติมักจะเป็นเขียวปิดขึ้นไปแล้วล่ะเนาะ ก็ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ถ้ามองนี้อาจจะเข้าสู่ชุด sideway ก็ได้นะ ถ้ามองจากตรงนี้คร่าวๆนะครับ อาจจะ sideway ออกข้างอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเลือกทางต่อเพื่อให้โมเมนตัมมันกลับมาก่อนนะ สิ่งสำคัญก็คือถ้า sideway นานเนี่ยตลาดคริปโตก็จะ อาจจะถึงช่วงที่ใกล้แล้วนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย เราอาจจะอิง DXY กับตลาดคริปโตได้ยาก เพราะว่าตอนนี้ทุกคนหันเงินเข้าตลาดค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวมาวิเคราะห์กราฟกันต่อว่าตลาดคริปโตเนี่ยจะไปทางไหนนะครับสำหรับ DXY ผมยังมองว่าถ้า หลุดเส้นนี้นะครับ เส้นสีแดงที่ผมให้ไว้เป็นเส้นประเนี่ย ก็ ตลาดคริปโตน่าจะเฮนะครับ DXY น่าจะลงต่อนะครับแนวรับอยู่ที่ประมาณ 103 ที่ผมมองไว้นะกำลังสวยเลยถ้าลงมาแถวนี้ เนื่องด้วยว่ามันเป็น Fibo ด้วยใช่ไหมเนี่ย Fibo 61.8 เนี่ยแถวๆเนี้ย 50% 61.8 เนี่ย ก็เป็นไปได้ที่จะลงมาตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ DXY นะครับ ส่วนตัวผมคาดหวังให้มันขึ้นไปอีกสวิงหนึ่งนะครับผมไป swing high ตรงนี้แถวประมาณ 109 ซึ่ง ถ้าดูจากกราฟแล้วโอกาสไปอาจจะยากนิดนึงนะครับ แนะนำให้ทำ2 scenario ไว้ดีกว่าว่าถ้ามัน break high เพื่อขึ้นไปต่อเงี้ยก็ อาจจะไปต่อได้นะครับแต่ถ้าหลุดเส้นนี้เนี่ยน่าจะลงต่อ เนาะ ดูโมเมนตัมอะไรแล้วนะครับก็ยังไม่เจอสัญญาณที่จะขึ้นต่อได้นะอาจจะมีเร่งนิดนึงเพื่อ ทำ confirm ว่าอาจจะไปต่อไม่ไหวนะตัว reject ลงมาสักทีหนึ่ง โอเคไหมถ้ามันจะทำท่าลงต่อนะ อ่ะต่อมาตัวของกราฟ total กันบ้างนะครับ total ใช้คำว่าตลาดคริปโตน่าสนใจมากๆเลยเพราะว่า ผิดคาดใช้คำนี้นั่นผิดคาดเนาะอีกหนึ่งวันปิดแท่ง week นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราดูกันนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวตลาดคริปโตเนี่ยMACD ตัดขึ้นแล้วเนาะ ตัดขึ้นครั้งนี้นะครับมีผลมากแค่ไหนคือมีผลในแง่ที่ว่า ดึงคนเข้าตลาดได้ใช้คำนี้กันดึงคนเข้าตลาดได้ค่อนข้างเยอะเนาะสำคัญคือ1สัปดาห์จาก1วันหลังจากนี้เนี่ยต้องปิดแท่งประมาณนี้ ไม่มีการปิด reject นะครับผมย้ำเสมอว่าผมกังวลว่าถ้ามันขึ้นมาเงี้ยขึ้นผมมองว่ามันสวัสดขึ้นให้อีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยลงต่อ get ปะ ผมยังมองว่าเป็นมุมมองลงอยู่ ดังนั้นเนี่ยอาจจะ bias นิดนึงใช้คำนี้นะผมพูดตามตรงอาจจะ bias มันลงนิดนึง แต่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้า week นี้มันปิดเต็มแท่งประมาณนี้นะครับหรือปิดเหนือ ชุดเนี้ย เนี่ยปิดเหนือแนวนี้ได้นะครับก็ อาจจะมีการ ขึ้นไป test ต่อนะครับผมเงินจะเข้าตลาดมาเยอะเลยโอเคไหมแล้วก็ MACD เพิ่งตัดด้วยดังนั้นเนี่ยการที่ MACD ตัดเนี่ยมันทำให้กราฟน่าจะ rebound แรงพอสมควรโอเคไหม ดังนั้นเนี่ย เป็นภาพที่ค่อนข้างสวยสำหรับตลาดคริปโตนะถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้ที่ผมรู้สึกว่า บรรยากาศมันอึมครึมเนาะ แล้วสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ ตลาดคริปโตนะครับตอนนี้เนี่ยมันให้บรรยากาศค่อนข้างคล้ายๆกับช่วง bull run แล้วกัน คือ short แค่ไหนก็ไม่ลง sell แค่ไหนก็ไม่ลงมีแต่คน buy มีแต่คนซื้อดังนั้นเนี่ยอาจจะเดาได้คร่าวๆแล้วว่า sentiment ตอนนี้เนี่ยน่าจะมองเพื่อขึ้นเป็นหลักเนาะผมจะบอกทุกครั้งว่าถึงแม้ผมจะมองว่าตลาดมันลงแต่ผมจะย้ำเสมอว่า ให้รอย่อแล้วเปิด long get ไหมดังนั้นเนี่ย ตอนนี้น่าจะเป็น sentiment ที่ว่าเรารอย่อแล้วเปิด long เหมือนขาขึ้น น่าจะ safe สุดนะครับ อ่ะต่อมาตัว time frame daily กันบ้างนะครับตอนนี้ RSI เนี่ยเรียกได้ว่ามาถึงจุด peak ของมันแล้วเนาะยังไม่เกิด divergence นะครับซึ่งเป็นติดแนวต้านสำคัญตรงนี้พอดีเพราะว่า เรียนบอกถ้ามันเบรกชุดนี้มาปุ๊บผมจะพิจารณาให้ เป็นหน้า buy get ปะซึ่งมันเบรกแล้วมา test แนวต้านชุดนี้แล้วแต่ก็เนี่ยถ้าทะลุขึ้นไปได้นะครับจะเป็นการ confirm อีกแรงหนึ่งว่าเราเตรียมกลับตัวเป็นขาขึ้นแล้วแต่เงินจะไปลงตัวไหนเนี่ยอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เนาะ ตัวของ MACD นะครับถ้ามองภาพรวมเนี่ยก็ ผมคิดว่ายังลงไม่ค่อยลึกนะ สำหรับชุดนี้นะครับแต่ มัน reset เรียบร้อยแล้วแหละเนาะ ก็คาดหวังว่ามันจะลงสักนิดนึงถ้าเป็นไปตามแผนเดิมเนี่ยคือมันควรจะลงนะครับแต่ เล่นตามหน้ากราฟนะครับเล่นตามหน้ากราฟนะอันนี้ผมอาจจะ bias ส่วนตัวเนาะก็ตกรถกันไปนะครับถ้าพูดกันตามตรงเนาะว่าผมเปิดไม้ short ไว้หลายหลายไม้นะครับก็โดน stop loss กันทั่วหน้า ก็เท่านั้นนะครับอ่ะ ทีนี้ตัวของ total นะครับ มองว่าเนี่ยแนวต้านสำคัญแล้วชุดนี้เพราะว่าเห็นปะว่ามันติดชุดนี้หมดเลยเนาะ สิ่งน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือสามารถที่จะขึ้นไปนะครับผมเพื่อ test ชุดนี้ต่อได้นะครับเป็นแนวต้านสำคัญอีกชุดหนึ่งเลย ซึ่งผมคิดว่าเป็นไปได้ค่อนข้างสูงที่ว่าอาจจะขึ้นไปเพื่อ ทำ false break หรือเปล่าสำหรับชุดนี้นะครับเนี่ยถ้าขึ้นไปเงี้ย มีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับทำเป็น triple top ไม่ใช่นะครับผมอาจจะเป็นtriple top ก็เป็นไปได้เนาะ ดังนั้นสำคัญคือผมคิดว่ามีโอกาสเบรกชุดนี้ไปค่อนข้างสูงถ้าวันนี้ปิดเขียวนี้เดี๋ยวขึ้นต่อเลยนะครับการันตีแน่นอนเพราะว่า MACD กลับเป็นขาขึ้นแล้ว RSI ตึงก็จริงครับแต่ว่ามีโอกาสขึ้นต่อได้อยู่เนาะ ก็เดี๋ยวรอดูกันอาจจะมีย่อเล็กๆน้อยๆตามปกติเพราะว่ากราฟมันขึ้นมาค่อนข้างแรงเดี๋ยวรอดูกันต่อนะครับภาพรวมคือแนะนำรอดูก่อนว่าเบรกชุดนี้ได้ไหมถ้าเบรก แนวนี้ได้เส้นไอ้กรอบสีเขียวที่ผมให้ไว้เนี่ยก็เดี๋ยวเล่นต่อได้เลยนะ อ่ะ BTC Dominance ครับอย่างที่ผมบอกว่ามันจะขึ้นมาเบรก จะว่าเช็คชุดนี้ก่อนเนาะว่าจะเบรกผ่านไหมนะครับ ซึ่งมันผ่านสบายนะผมทะลุ แนวนี้ไปแล้วนะ การที่มันทะลุชุดนี้ไปเนี่ยแปลว่ามันเตรียมวิ่งขึ้นต่อเตรียมแรลลี่แล้วนะครับ หมายความว่าไงนะครับดู one week กันนะ คือแท่งปิด อีกหนึ่งวันปิดเนี่ย ค่อนข้างแข็งแรงนะครับถ้าปิดอย่างเงี้ยถือว่าแข็งแรงเลย จะเป็นการส่งผลให้ภาพรวมเนี่ย BTC Dominance เตรียมขึ้นต่อนะครับขึ้นต่อยังไงคือเนี่ยตอนนี้มันยก high ใช่ไหม ยก low แล้วสำคัญคือชุดนี้เนี่ยมันยก high แล้ว นะ ก็เป็นการ confirm ว่าเดี๋ยวเตรียมไปต่อยาวๆนะครับส่วนตัวผมมองเป้าแถว55นะครับผม56เนี่ย ไม่แน่ เนื่องด้วยว่ามันอยู่ในโซนนี้กรอบนี้มาค่อนข้างนานประมาณปี2ปีเนี่ยอาจจะเบรกขึ้นไปได้แรงกว่านั้น นะครับ ถ้า target ผมที่ผมมองไว้จริงๆน่าจะแถว62เนี่ย63เนี่ยอาจจะเป็นจุดที่น่าสนใจที่มันอาจจะมาถึง นะครับ งั้นผมมองว่าเนี่ยชุดเนี้ย มีแววนะครับมีแวว แต่ก็ดูตลาดดูหน้างานก่อนเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย การขึ้นมาครั้งนี้มันสำหรับผมรู้สึกว่ามันเป็นการ ล่อแปลกๆนะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่ามันล่อแปลกๆยังไงแต่ นั่นแหละครับเทรดตามหน้ากราฟดีที่สุดโอเคไหม อ่ะต่อมาในส่วนของตัว Auto Dominance ครับ นี่ว่า Auto Dominance ผมมองลงเป็นหลักนะแต่สำคัญคือมัน reject ค่อนข้างแรงนะครับเนี่ยผมมองว่ามันจะลงมาเนี่ยเซตแถวๆเนี่ยกรอบนี้ get ป่ะแต่ว่ามันยังลงมาไม่ถึงเลยนะครับก็ ติดส่วนของแนวรับไปแล้วมีการ reject กลับขึ้นไปนะครับถ้าอีกหนึ่งวันนี้ยังปิดแบบ reject อยู่แปลว่า เอาคอยอาจจะวิ่งขึ้นต่อด้วยนะครับผมอาจจะวิ่งขึ้นต่อก็ได้ แต่ถ้าปิดแดงแบบเต็มแท่งนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะสะบัดสักทีหนึ่งเพราะว่า MACD เดี๋ยวมันค่อนข้างช้า แล้วถ้ามันตัด confirm เนี่ยแปลว่ามันจะลงจริงนะครับ อ่ะดูตัวออเตอร์กันบ้างนะครับ สืบเนื่องด้วยว่าตัวของ เงินไหลเข้าตลาดนะครับ คนก็หันมาถือเอาคอยกันมากขึ้นเพื่อทำกำไร ซึ่งหลายๆคนก็ถือนะครับ เนาะไม่ผิดนะครับไม่ผิดหลายตัว เรียกได้ว่าพื้นฐานค่อนข้างดีเนาะ ถ้าดูนี้ปุ๊บเนี่ยจะรู้ได้ว่าเนี่ยมีโอกาสกลับตัวแถวนี้แหละ เพราะว่ามันชนแนวแหละ เนาะ ก็เดี๋ยวรอดูเพราะว่าถ้ามันจะกลับตัวมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้ามันจะกลับตัวเพื่อไปต่อนะสำหรับตัวของออเตอร์เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวไปต่อ ต้อง break high เลยอย่างเงี้ย เป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะ เพราะว่าชุดนี้เนี่ย ลงมา จนถึงเรียกว่า จุด oversold แล้ว ดังนั้นเนี่ย แล้วก็อันนี้หลุดลงมาชุดล่างแล้ว ดังนั้นเนี่ยอาจจะมีการ rebound เป็นช่วงๆ ถือว่าปกตินะครับ เดี๋ยวรอดูนะ ถ้าวันนี้ปิดเต็มแท่งเนี่ย เดี๋ยวน่าจะเอาคอยปาร์ตี้กันต่อได้อีกนะครับ BTC ตรงนี้อาจจะย่อนิดนึงนะครับ แต่ว่าภาพรวมคือค่อนข้าง bullish พอสมควร โอเคไหม ต่อมาสิ่งสำคัญคือตัวของ ตัวนี้ครับ USD Dominance เนาะ แล้วเรามองว่าขึ้น get ป่ะ แต่ว่ามันปิดเนี่ยมันลงมาแถวนี้แล้ว คือมันเตรียมจะปิดใต้แท่ง ตรงนี้แล้ว get ป่ะ คือผมบอกว่าถ้าตลาดคริปโตจะไปต่อเนี่ย มันตัวนี้ต้องหลุด แต่ถ้าคริปโตยับเยินเนี่ย มันต้องเบรกขึ้นไปต่อถูกปะ ซึ่งตรงนี้เหมือนจะรอเหมือนเตรียมจะเลือกทางแล้วว่าเดี๋ยวมันจะลงต่อใช่ไหมเพราะว่ามัน เดี๋ยวเราปิดแท่งเนี่ย ถ้าปิดแท่งใต้ชุดนี้นะ จบเลยนะครับผม คือตลาดคริปโตเนี่ยเตรียมวิ่งได้เลยนะครับ เตรียมวิ่ง แบบเยอะพอสมควรแหละ นะ เพราะว่าเงินจะไปอยู่กับเหรียญต่างๆ ซะส่วนใหญ่ โอเคไหม อ่ะ ประมาณนี้นะครับ หมดแล้ว เดี๋ยวมาดูตัวของ กราฟกันบ้างนะครับ ตัวของ BTC เนาะ BTC ยังมองลงอยู่นะครับ ผมมองว่าการขึ้นมาเนี่ย ผมมองว่ามันสวิงขึ้นมาล้าง short ก่อนที่จะลงต่อเนาะยังเป็น bias เพื่อลงอยู่นะครับสำหรับตัวของผมเองนะ ผมพูดตรงๆว่าผม bias นะ งั้นทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะตรงนี้นะ มองว่าเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อนะครับเพราะว่าที่ขึ้นมาเนี่ย volume มันค่อนข้างน้อย ถ้าเทียบกับชุดนี้นะอันนี้ volume เยอะ แต่ว่ามีแรง sell เยอะ คือตรงนี้ชุดนี้ตัวล้าง short หมดแล้วนะ เพราะว่า ผลจากข่าว ETF ปลอมนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยขึ้นมาเนี่ย volume ค่อนข้างน้อยเนาะ ไม่แน่นะครับ มองได้สองทางคือเนี่ย volume ผ่อนแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ลงต่อนะครับ หรืออาจจะ sideway อย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวค่อยค่อยเลือกทางก็ได้เนาะ ส่วนตัวมองลงนะครับ แต่กราฟตอนนี้ใช้คำว่า ตามพื้นฐานนะ มันจะออกประมาณนี้ไว้นั่นอย่างเงี้ย เนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับถ้ามันจะขึ้นนะถ้าตรงนี้เพราะว่า จุดที่จะเป็นการ confirm ว่า Bitcoin กลับเป็นขาขึ้นคือ 33,000 ทุกคน ไม่ใช่เบรกชุดนี้อย่างเดียวนะเพราะว่ามันต้องกลับไปเบรกแนวเก่าด้วย get ปะ ดังนั้นเนี่ยคนจะมองว่า invalid ก็ต่อเมื่อมันเบรก 33,000 ได้สำเร็จนะครับดังนั้นเนี่ย 33,000 เนี่ยเป็นแนวสำคัญที่สุดแล้วตอนนี้เนาะ ผมมองว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงที่จะวิกขึ้นไปอีกชุดหนึ่งนะครับตรงนี้แล้วเดี๋ยวรอเลือกทางกันต่อ เนาะเพราะถ้าสามารถเบรกได้นะครับ ถ้าสามารถเบรกได้นะ น่าจะเป็นการกลับตัวครั้งใหญ่ของ Bitcoin นะครับแล้วน่าจะเป็นการทำให้หลายๆคนตกรถ จะเกิดการ FOMO อย่างรุนแรงอย่างแน่นอนอันนี้ผมกล้าพูดได้แบบจริงๆเลยโอเคป่ะ ประมาณนี้ครับตัวของ Bitcoin ไม่มีอะไรมากนะครับส่วนตัวของCME Gap เหมือนเดิมผมยังให้ gap ใหญ่นะครับผมคือ 35,000 กับ 20,000 ต้นๆเนาะเพราะ gap อื่นน่าจะปิดหมดแล้วเหลือเนี่ย gap ล่าง 9,000 ดอลเนี่ย ผมบอกตรงๆว่าผมไม่ชัวร์มันจะลงมาปิดไหม นะอันนี้ผมไม่ confirm นะว่าจะลงมาปิดไหมแต่ว่าปกติปิดหมดทุก gap ดังนั้นเนี่ย ถ้าไปตามทฤษฎีว่ามันจะต้องลงมาปิด gap แปลว่ามีโอกาสลงนะครับแต่ อย่างที่บอก เทตามหน้ากราฟ indicator บอกว่าเนี่ยมันจะขึ้นต่อก็ ลองนะผมถ้ามันบอกว่ามันจะลงก็ short นะครับส่วนตัวผมยังให้แผนมองลงเป็นหลักอยู่จนกว่าจะเบรก 30,000 เนี่ยแถวๆนี้ได้นะผม 31,000 32,000 เนี่ยเบรกก็ยืนไหวด้วยนะสำคัญเบรกก็ยืนไหวไม่เกิด false break เนี่ยผมจะค่อย พิจารณา ค่อยอัดเงินเข้าไปอีกทีหนึ่งเนาะประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากสำหรับตัวของ BTC นะ BTC เนี่ยมองเป็นประมาณนี้เนาะตัวน่าสนใจคือโซนะครับผมเคยพูดเกริ่นๆว่าโซเนี่ยเป็นตัวที่น่าจะ over performance เอาคอยหลายตัวใน อนาคต ในปีหน้าอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่ง นั่นแหละฮะมัน over performance ไปแล้วตรงนี้ ผมอุตส่าห์แช่งให้มันลงว่าแบบลงมาแถวนี้หน่อยสัก10 ดอลอะไรเงี้ยอีกสักโลนึงซึ่งมันไม่ทำนะครับ ดังนั้นเนี่ยเริ่มจะกลับตัวเป็นขาขึ้นแล้ว ถ้าสามารถที่จะยืนเหนือกรอบนี้ได้นะครับ ก็เตรียมขึ้นไป test ได้เลย เนาะ test จุดแรก32ก็จริงแต่ว่าแนวใหญ่มันอยู่แถวนี้นะผมประมาณ38ดังนั้นถ้ามันจะวิ่งขึ้นมาต่อเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ ก็เป็นการกลับตัวที่ค่อนข้างไกลนะสำหรับตัวของโซวาน่านะครับใครที่ short แถวนี้ก็ดีใจด้วยนะเพราะว่าขึ้นมา 2-3 เด้งแล้วประมาณนี้นะฮะ โซน่าค่อนข้างสวยนะครับในมุมผมอีกตัวหนึ่งคือลิงก์เนาะ ลิงก์เนี่ย อย่างที่บอกว่าผมตอนแรกก็มีโอกาสที่จะลงแต่ผมก็มองว่ามันจะขึ้นเพราะว่า one week มันกดมานานแล้ว สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือรอปิดแท่ง one week นะผมว่ามันจะปิดลงมาอยู่ใต้แนวนี้ไหมเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเห็นได้ว่า มันหลุดมาอยู่ใต้แนวนี้หมดเลยถ้ามันปิดเหนือแนวได้นะผมปิดแบบเต็มแท่งนะ เดี๋ยวลิงก์เตรียมไปต่อนะครับแต่ถ้ามันยังปิดแบบทิ้งไส้อยู่อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเตรียมลงมา sideway กับสะสมพลังงานใหม่ รอบนี้เบรกเพราะ volume ไหมใช่ แต่ นั่นแหละครับ volume ไม่ได้เยอะเท่ากับก่อนหน้านี้ที่ชนหรือว่าอะไรแต่อย่างใดนะแต่ ใช้คำว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วกันของตัวของลิงก์นะครับ เดี๋ยวรอดู อย่างที่ผมบอกว่าถ้าลิงก์มันจะไปต่อมันจะไปแรงมากๆไปแบบไม่รอใครเลยนะครับ จุดเริ่มต้นก็ถ้าไปเนี่ยมันวิ่งยาวเนี่ยไปถึงไหนนะผมก็อย่างน้อย 2-3 เด้งประมาณนี้นะครับ ก็เทรดด้วยความระมัดระวังอันนี้ผมยังไม่ confirm นะว่ามันจะขึ้นต่อแต่แค่มาแชร์แนวคิดให้ฟังเฉยๆว่าจะเป็นประมาณนี้ นะครับ สำคัญ MACD นี่เตรียมกลับตัวเป็นขาขึ้นแล้วนะอันนี้คือจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ ถ้าใช้ CD Selection Zone เนี่ยน่าจะเห็นภาพว่าเดี๋ยวมันเตรียมกลับเข้าสู่ลูปของมันแล้ว ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวอื่นคงไม่มีอะไรมากนะครับสรุปกันคร่าวๆก่อนตลาดวันนี้คือไง DXY มองลงนะครับนะ DXY เรามองลงเก็ตป่ะเพราะว่า กราฟมันเอื้อออกไปในทางลงมากกว่าไปทาง bearish ชั่วคราวนะครับผมลงมาไปแถว103เนาะ ในขณะเดียวกัน total เนี่ยชนแนวต้านแล้ว นะครับมีสิทธิ์ที่สวิงขึ้นมาถึงจุดๆนี้นะครับแต่ส่วนตัวมองว่าแถวนี้น่าจะเพียงพอแล้ว นะผมมองว่าเนี่ยแถวเนี้ยเป็นไปได้ที่จะเบรก นะส่วนตัวมองลงนะครับแต่ ตามพื้นฐานตรงนี้นะมีโอกาสขึ้นค่อนข้างสูงโอเคปะ ขึ้นแล้วลงต่อไหมไม่รู้แต่ว่า ถ้ามองตามกราฟแบบไม่ bias มีโอกาสขึ้นต่ออีกหน่อยนึงนะครับ Bitcoin Dominance นะครับมองว่าภาพรวมใหญ่ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ นะภาพรวมใหญ่ยังเป็นขึ้นอยู่แบบขึ้นเลยแหละนะใช้คำนี้นะขึ้นค่อนข้างเยอะนะเพราะว่ามีการ break high ชุดนี้มา ต้องดูการปิดแท่งนะว่าปิดแบบไหนสำหรับสัปดาห์นี้นะครับถ้าปิดกลับมาอยู่ใต้แนวนี้ก็เดี๋ยวเตรียมลงต่อนะส่วนตัวมองขึ้นนะครับเพราะว่ากราฟให้ขนาดนี้แล้ว ออเตอร์นะครับ ออเตอร์นี้น่าจะเป็นชุดใกล้กับตัวนะครับถ้า ออเตอร์จะขึ้นต่อก็เดี๋ยวต้องรอนะผม ปิดแท่งประมาณนี้เดี๋ยวเตรียม เอาคอยปาร์ตี้กันต่อได้เลยเนาะ ไม่มีอะไรมากนะครับผม อาจจะสืบเนื่องจากแท่ง one month ก่อนหน้านี้หรือเปล่าที่มันปิดค่อนข้างสวยนะแล้ว one week one month เรียกว่าเดือนนี้ปิดทิ้งมาเลยนะครับ ถ้ามอง one month เนี่ยก็จะรู้ว่าจริงๆเนี่ย มีโอกาสปาร์ตี้ต่อค่อนข้างสูงนะก็แล้วแต่มุมมองคนละกันเนาะ ประมาณนี้นะผมวิธี แล้วก็ stable coin เรามองลงเนาะแปลว่าคนจะถือ stable coin กันน้อยลงไปถือ altcoin กันแทนหรือว่า bitcoin ดังนั้นเนี่ยก็ ภาพรวมคือเงินไปอยู่กับเหรียญเป็นส่วนใหญ่นะประมาณนี้ ไม่มีอะไรมากนะผมเงินบาทก็อ่อนไหมก็อ่อนหน่อยๆนะ เงินบาทนี่ถือว่าอ่อนเลย แต่เหมือนจะเตรียมมาละเตรียมกลับตัวละนะครับไม่มีแรงละ สำคัญคือรอการประกาศดอกเบี้ยหลังจากนี้แล้วกันว่าจะออกมาในทางไหนนะครับส่วนตัวของผมไม่กล้าฟันธงว่ามันจะออกมาในทาง ไหนหรือรูปแบบไหน นะครับผมว่า ค่อนข้างมองว่าคงขึ้นดอกต่อแหละนะครับมุมส่วนตัวผมว่าเขาคงขึ้นดอกต่อเพราะว่าเขาไม่สนอยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้สำคัญคือเงินเฟ้อต้องลงเว้ยดังนั้นเนี่ยอเมริกาไม่น่าจะใจดีกับเราขนาดนั้นที่จะ ปล่อยเงินเข้าตลาดขนาดนี้นะครับผมว่าจะต้องมีเละไปข้างหนึ่ง เนาะ ก็แล้วแต่มุมมองแต่ละคนละกันนะสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้านะผมลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ